ไปใส่น่ะ
ไปนะ
ไปอย่างอีก
ไปเฮ็ด
มีธุระบอก
เบอร์มีธุระไปเนาะ
อยู่เฮียนมาได้หมุมมือหมดแล้วเนาะเออไปใส่กันไป
สิไปตั้งเสาเอกเสาโทปะนะ
อย่างเยาว่า
เงือดไหลบอกกับ
ดินให้ผมแล้วยุ่แหม
มันมีหอดไฟมันสิไปตั้งจังไดสิไปตั้งโคโย
พอ อย่าป้าไป ดินถมได้แล้วอยู่ไหมท้องสตาร์ทรถเลยตามพ่อผมอยู่นี่ พ่อคอย บอกพยจอยกับคอยอาจจะอยู่บนโลกใบนี้ดินถมมาได้แล้วเอาดินไปย้ายเล่น ที่โทษสูตรดินถมได้แล้วที่ตั้งเสาเอกเสาโท
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
ที่ตั้งเสาเอกเสาโทจะคือว่าบอกข่อยก่อน
ดินก็ยังถมมาได้แล้วอยู่
ยังไปปลุกระดมเจ้าให้เจ้ามาตั้งเสาเอกเสาโทที่สั่งเฮี้ยนข่อยอยู่นี่
เลยไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อเลยว่าเรียนเก้า เรียนเก้านี่เขาเขาลุงว่าท่านว่าลูกก็มีเงินเนี่ยบัดนี้เลยว่าทำมาหาขายค้าขายก็ดี
ไปถามเพื่อนเมื่อไหร่
ไปถามเมื่อวานนี่
ผู้ใดแจ้งเจ้าไปถาม
ผมนี่เราไป
ผู้คอยไปกรุงเทพเจ้าเสียกะโหลกไปหยัง
ก็ไปถามเพิ่นไปเลยพาเพิ่นมาเลยพาเพิ่นมานี่ละเพิ่นก็เลยมานั่งอยู่นี่เพิ่นเลยว่าจอยมองนี่ อุดมสมบูรณ์ดีโพดเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ดีดีบ่ได้หามือยากดอกว่าท่านว่าเอามือวันพุธเด้อว่าท่านว่า
มันพูดใด
พุธที่ฮอดนี่เรา
มือเอื้อนนี่นะ
วันที่สามเออ
มือที่สองมือที่สาม
แม่น
จะพาเพิ่นมามือนี้ยังมือเช้าสิลง สิลงมือเอื้อนแล้วเจ้ากระเซียเพิ่น
เสียเหรอเนาะ
แล้วเจ้าสิตั้งใส่เสาโทกับไผเจ้ากับพาสองคน
ไฟของพี่เจ้าสิตั้งซุปกินดินไปจังซี่ติ
ลูกขี้ดินเล็ก
บางทีให้ขุด
เขาก็ตีผังเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยค่อยข้ามแล้วแหละ
ตีตีผังเรียบร้อยจะไปขามดูเลยข่อยมาท่านเอาที่ดีแต่ว่าจะมาทำนี่มาท่านดีก็จะไปขามเสาที่ข่อยไปนั่น
ที่โท
บาดที่นี่ ไปนี่เสานี่มันมีสิบเก้าต้นหลวงปู่ว่าสิบเก้าต้น สิบเก้าต้นนี่จากนี่ไปฮอดหนทางนี่
สิบเก้าต้นใช้ขาขอเสียบ้านคฤหาสน์ร้อยต้นพูนละ
คฤหาสน์เจ้าไปเห็นท่าเนี่ยที่เก็บไรบ่เจ้าพุ่นแต่ว่ามันโกดังเก็บ
มีอำนาจมาสั่งมุข่อยไปพี่เจ้าของทรัพย์เขาที่พี่นี่คือเจ้าของทรัพย์เจ้าของที่
พอเจ้าจะบอกไอ้สิเห็นเงี้ยนะบักไงบักโตเจ้าสิมาขึ้นเสากับพาสองคนเท่านั้นบอกจะมาขึ้นเสาเอกเสาโทบอกไม่ขึ้นสองรอบได้บอกพอกันเจ้า
มันขึ้นบักม่วงเด้อมันเป็นขึ้นบักม่วงเด้อกูดิบอกให้เด้อ
เพิ่นว่าไปเตรียมไว้เด้อลูกพ่อก็เลยเตรียมกล้วยมาเลย
เสียวพระกับเจ้ามาขึ้นเสาเอกเสาโทกันสองคน พอดีเอาพอดีตั้งองค์พญานาคแบบบักไงโตแล้วเอานั่งลงน้ำแล้วมาอัญเชิญลกเห็นแบบนี้ยิงไงแม่พอจะสิมาขึ้นเสาเอกเสาโทนี่ขึ้นหน่อยนะ
มันบ่ได้ไปเฮ็ดมันบ่ได้ไปตั้งเสานี่มันบ่ได้ไปเฮ็ดอันมันมีคนมาฟ้อนมาอย่างนี้มีแต่สร้างสิมาเฮ็ดเวียกดิ
มึงว่ากับพอมึงก็ได้ภาษาไทยว่าไม่ได้กับพอไม่เก็บ
มันมันตั้งเสาหัวเด้สร้างจอยเพราะเจ้าสิตั้งจึกอย่าปึกตั้งจึกอย่าปึกเด้สมอง
เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ยาก
เฮ็ดเป็นเจ้าที่อยู่นี่บ่ให้เจ้าฝังอยู่นี่เจ้าเป็นเจ้าที่เป่าซับมา
มันก็สิได้มาเฝ้าตัวจังได๋
เลิกจากการเป็นพ่อกับลูกกันซะ
ลาออกไปเจ้าลาออกจากการเป็นพ่อข่อยไปเดี๋ยวนี้ข่อยบื้นไปสมัย
ข่อยเป็นสร้างเลยวะข่อยเป็นสร้าง
ไปเป็นอย่างการเป็นได้จะต้องเป็นพ่อ
เอาสิข่อยบ่ขาแล้วก็ได้ว่าถ้าข่อยได้เฮ็ด
กูอยู่สามมื้อจังได๋เรียนสอหล่อไปหาปลาหาเจ้าพะนะ
บะอื้อขึ้นเต็มที่ข่อยแล้วเฮ้ยข่อยถมดินเกือบล้าน ข่อยถมดินเกือบล้านแต่เงี้ยข่อยบ่ได้ทำว่าสามารถสร้างได้เพราะว่าพอกูกระจายดินเล่นหัวฝุ่นตั้งแต่หัวหน้าหัวปลายหน้าตอนนี้
คือก็มีดิ
มันจะมันจะลงเสาเข็มไม่ได้พอตอนต้องถมดินเพิ่มอีกล้านหนึ่งนี่คอยว่าเล่า
เว้ยก็มีบักทั่วก็มี
เออเปรียบภูมิใจเนาะสามพันข้อเจ้าเล่นเนาะพญาจอยไปลงง่ายพระมาพรุ่งนี้จ้าบอกเจ้านัดพาไปเลยพอ
วันที่สาม
นัดแล้ว
ได้แล้ว
เออ บอกเรามาสวด
ต้อนรับ
บอกเอาที่เอาที่เอาที่เปลี่ยนงานเปลี่ยนงาน
แต่เรามาสวดอภิธรรมแทนโอเคบอกต้องมาสวดขึ้นบ้านไหมบอกเพื่อนไปสวดอภิธรรมแทน
สวดอภิธรรมแบบไหนสวดอะไรดิ
สวดเจ้าแล้ว
ยะถาวาริวหาปุราสีเรแบบนี้แม่เพื่อนสวดอภิธรรมแทน
อยู่บ้านสามมื้อกี้กับหมอ
โอ้ยจะเสียเลยก็พออยู่คนนี้
ถือวิสาสะเฮ็ดเชียงหน้าห้างข่อยบ่พอสิถือวิสาสะสิลงลงเสาเอกเสาโทก้อนข่อยข่อยบ่รู้เรื่องรู้แล้วปฏิโต
หลวงปู่บอกว่าเริ่มในเสานี่ไปเลยไปเลยตั้งไป
ยังบ่หยุดอีกบ่พอข่อยว่าปานนี้เจ้ายังบ่หยุดอีกบ่พอ
ที่ไหนตอนนี้
ข่อยบ่ได้เลิกปีนี้เอาสิบปีหน้าก็ได้ข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่พอข่อยบ่มีนางล่ามาหญิงไงข่อยบ่มีพาบ่มีเจ้ามาสวดบ่ไอ้เลี้ยงโตจีนคน
ว่าตั้งเสาเห็ดเวียก
ข่อยบ่เฮ็ดคันข่อยคันเขาเจ้าสิเฮ็ดหน้าน้อยต้อยตามไปข่อยบ่เฮ็ดข่อยเฮ็ดเงี้ยหลังละสามสิบสี่สิบล้านถึงไม่ขึ้นเสาเอกเสาโทสองคนกับพายกันนี่บ่ได้ไปสวดไปทำคันพ่อบ่ต้องมาเฮ็ดหยังนี่ข่อยบ่ต้องมา
บ่ต้อง